เดี๋ยวเนื่องจากนี้เดี๋ยวพาไปเลยเทนราธิวาสกันบางค่ะพาไปเลยลาดมือซอง
อืม
โละมาร์เก็ตตังเงดูวอเขานุ่นการท่องเที่ยวค่ะซึ่งจังหวัดนราธิวาสค่ะเขาเปิดลาดสินค้ามือซองนะโละมาร์เก็ตตังเงดูวอนุ่นการท่องเที่ยวเสริมเศรษฐกิจในชุมชนค่ะ ที่หาดนาราทัศน์อำเภอเมืองนราธิวาสนายวีรพัฒน์บุญทริรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสก็ได้เปิดกิจกรรมโละมาร์เก็ตตังเงดูว่ออาหาภาษาของเขานะ
นี ภาษาก็นำไม่ได้เลย
จ่ายแล้วเป็นลาสินค้ามือสองไอ้ยะทกใจเราลาและของมือสองพอมันถูกเนี่ยเริ่มตอนบางที่10 บาท5 บาทเนี่ยไปแล้วตามโครงการท่องเที่ยวเทมีรักนราธิวาสยะลาปัตตานีค่ะของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนราธิวาสเขาจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และก็ยั่งยืนผ่านการขายของมือสองแล้วก็
ครับ นี่
สินค้าแบบรีไซเคิล เสียงว่ามันกระตุ้นเศรษฐกิจสนับสนุนชุมชนและก็ผู้ประกอบการท้องถิ่นในการส่งเสริมอาชีพแล้วก็รายได้ของประชาชนในพื้นที่สำหรับกิจกรรมโละมาร์เก็ตตังแงดูวอค่ะมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายไม่ว่าจะเป็นการเปิดลาดมือซองเบกดินเปิดถ่ายค่ายของการแสดงดนตรีโฟกซองรวมทั้งดิเกฮูลูนอกจากนี้นะก็ยังมีการใช้หนังกลางแปลงนับว่า5ชมได้อย่างนะทีนี้เขาเปิดลาวมีการเสวนากับเจ้าพ่อโกดังพามือซองด้วยเหมือนกันนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการแสดงดนตรีแรปเปอร์มาลายูพร็อพค่ะแล้วก็กิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย
เออครับ มันมัน ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวนะครับจัดขึ้นเพื่อที่จะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและก็สร้างจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมด้วยแนวคิดในการผสมผสานระหว่างการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและก็การสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้ามือสองนะครับ Reuse Recycling Upcycling เพื่อเป็นการตระหนักถึงความสำคัญของการจัดการขยะและการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนและก็สิ่งแวดล้อมครับดังนั้นกิจกรรมดังกล่าวครับถือเป็นการสร้างความตระหนักให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมกระตุ้นการมีส่วนร่วมของชุมชนและก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่จากของเก่านี่ไม่ต้องไปสร้างสิ่งใหม่จากสิ่งใหม่นะ
อืม อ่า
สร้างสิ่งใหม่จากของเก่าแทน
เอาของเก่าใช่ไหม
ใช่แล้วครับยังเป็นโอกาสในการส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียนและก็สร้างรายได้เสริมให้กับชุมชนในจังหวัดนราธิวาสด้วยนั่นเองนะครับ
ค่ะ ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนั่นเองนะคะทางของเราโยเคเคเนี่ยพอได้จับได้โจมกันบ้างนะ
มันนะจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากโควิด-19 เป็นต้นมาเนี่ยคนการมาใส่ใจในเรื่องของการใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นนะเบียร์ออกจากเปล่าเนี่ยคิดแล้วคิดลาวคิดลาวคิดเลย
ใช่ค่ะ เออโยกดีไหม
นะครับ มันมาเจอดีไหมเอ๊ะตัวนี้ยังมีเลยอ่ะก็เจอลาวอะไรเป็นเนี่ยคนการมาใจข้องมือซ้องกันมากยิ่งขึ้นเพื่อจะได้เป็นการประหยัดเงินในเปล่ากัน
ใช่ ถูกต้องแต่ถ้าแรงถึงเนี่ยว่างนี่ข้อมือโซ่เนี่ยสภาพมันก็ยังดียังไม่อยู่เลยนะ
อืม ดีดีรีเดแมนมันนะครับซึ่งอีกอย่างหนึ่งก็ทำให้คนนี้ที่รักสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วเพราะว่าในหลังๆเนี่ยคนหมานใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นนะ
ค่ะ ใช่แล้วนี่ขอแวะไปทักทายแฟนคลับของเราสักนิดหนึ่งก่อนขู่ไส้บัวเจ้าว่าได้ยินเสียงอะไรเกี่ยวจุ๊บ
ครับ ครับ
ภาษาใต้วันละคำมันเลวจุ๊บนะถ้ากับจับจองไว้ก่อนแกบอกเลยว่าภาษาใต้วันละคำสองคำแล้วเยี่ยมเมียได้แล้วปักปอด
นี่แหละ มีพักปอ
นี่จุ๊บลาว
มีชุบนะไม่ได้เลยนะเพราะว่าเรา
ใช่ จุ๊บก็คือโจนั่นเองนะคะ
จองเอาไว้แล้วนะ
นี่ได้ใช้ได้เลย ชุบเร็วจัง
มีครูอะไรนะบอกจะบอกว่าชุบเป็นคนซื้อ
ชุบเป็นคนซื้อใช่ไหม ได้
เหมือนเล่นใกล้
เราอีกใกล้โค้งใกล้นานใช่ไหม
ใกล้กาว
มาชุบกันเลยนะคะ
นะทีนี้นอกจากชุบไอ้นี่แล้วนะมาชุบ